สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะเอาต้นนี้มานะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าการผ่าหัวในหัวเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยก็ลองทำดูแล้วตอนแรกคิดว่าไม่ได้ผล เพราะว่าฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยอยากจะได้ ทรงพุ่มแล้วก็บางต้นที่จะเอาไปขายเนี่ยเราอยากได้ต้นมาเลยจากต้นแม่นะคะ เพื่อเขาจะไม่กลายพันธุ์นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็เลยผ่าหัวในหัวของฟาร์มคุณแม่เปล่งก็คือเราจะ ผ่าในนี้โดยไม่แยกออกมานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเขางอกดีขนาดไหนและโตเร็วขนาดไหนเนี่ยไม่ถึงเดือนนะคะเขาโตขนาดนี้เลยนะคะ การผ่าหัวเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะขึ้นมาเลยต้นเนี่ยก็จะไม่ต่างจากแม่เลยเห็นไหมคะเพื่อนๆจะ ออกมาสีเหมือนแม่แล้วคะนางวารีเห็นไหมคะ แล้วต้นเล็กๆเนี่ยเราสามารถจะแยกได้เลยนะคะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะมาแยกนะคะ แล้วก็ จะผ่าหัวในหัวให้ดูอีกทีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วฟาร์มคุณแม่เปล่งตอนผ่าครั้งแรก ยังไม่กล้าเอามาให้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าผ่ายังไงนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไอ้ต้นที่มันงอกก่อนเนาะแล้วเราจะบอกว่าเราทำยังไงโอ้ยดังกรอบนี่มีหัวติดมาด้วยนะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ นะคะ เพื่อนได้ไปนะ อันนี้นะโอ้โห ต้นแม่เลยนะเนี่ย เราแงะอย่างนี้เลยโอ้โห พอเราแงะอย่างเงี้ยเหมือนกับเขากระทบกระเทือนนะคะเพื่อนๆเขาก็จะเกิดมาอีกเขาจะเกิดมาอย่างเร็วอะ ในนี้เดี๋ยวเราจะเอา เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปชำนะคะ บอนสีเนี่ยถ้าเกิดยิ่งเขากระทบกระเทือนนะคะเขาก็จะยิ่งแตกนะคะ เห็นไหมโอ้อันนี้ยาวมากรากยาวมากเห็นไหมคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอานั่นเห็นไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนๆผ่าหัวในหัวของฟาร์มคุณแม่เปล่งก็คือเห็นไหมคะหัวเขาใหญ่แบบนี้นะคะเต็มที่ใช่ไหมเราก็จะใช้มีดกรีดนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะมีดกรีดเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยค่ะ มีดกรีดอย่างนี้เลยนะคะรอบๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วเขา ก็จะแตกมาจากในเนี่ยค่ะเขาจะแตกตามนี้เลยนะคะ ที่เรากรีดเนี่ยเขาจะแตกมาเลยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะไม่แตกนะคะเพื่อนๆทำแบบนี้เลยเห็นไหมคะ นี่นะแล้วก็ตรงไหนที่เขา เนี่ยเราทำอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเขาจะแตกหน่อแบบเนี้ย นะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมชัดๆเอาน้องแป้งไปเอา น้ำมาล้างเลย มาราดให้เพื่อนๆเห็น
เนี่ยทีแรกเยอะเลย
เห็นไหมคะ ก็เราผ่าแล้วเนี่ยเราก็ลองเอาน้ำราดดูนะว่าเนี่ยเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวให้น้ำเขายุบลงเห็นไหมคะก็จะเป็นรอยผ่าเนี่ยรับรองค่ะตรงนี้นะคะเขาจะขึ้นมาเร็วมากเพื่อนๆเขาจะขึ้นโตแบบโตมาเนี่ยไม่ถึงเดือนเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ปูนแดงทาก็ได้ไม่ทาก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งจะทาสักหน่อยไม่ต้องรอให้แห้งหรอกค่ะทาไปเลยนะคะเพื่อกันเชื้อรากันเน่าแต่จริงๆแล้วส่วนมากเขาจะไม่เน่าหรอกค่ะเพราะบอนสีเนี่ย ตายยากมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะทาแบบนี้เลยนะคะแล้วปล่อยเขาแห้งนิดนึงแล้วก็เพื่อนๆก็ สามารถที่จะใช้ดินกลบได้เลยนะคะ ไม่เกินเดือนละค่ะเพื่อนๆ บอนสีเนี่ยเขาก็จะงอกมาเต็มที่งอกมาเลยอะนะ บางคนบอกว่าโอ้ยเนี่ยทำแล้วก็รอให้แห้งซะก่อนเอาประหมาดๆก็พอไม่ต้องแห้งมากเนี่ยทาไว้อย่างนี้เลย ทาเสร็จแล้วก็ปล่อยให้แห้งได้ นะ นี่ นะเดี๋ยวเราพอเสร็จแล้วเราก็เอาไปชำนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะง่ายมากเลยใครจะขยายพันธุ์ไม่ต้องไปโอ้โห ไม่ต้องไปทำวิธียากมากๆยิ่งยากยิ่งปวดหัวทำแบบง่ายๆแบบเนี้ยขยายพันธุ์ง่ายขยายพันธุ์เร็วนี่วิธีของฟาร์มคุณแม่เปล่งนี่แหละทำกันอย่างมีความสุขสนุกสนานนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะถ้าเกิดว่าใครยังทำไม่ได้นะคะก็ เขียนมาสอบถามได้นะคะยินดีมากๆเลยนะคะฝากกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะใน Facebook ที่นั่นนะคะเราจะไปพบปะพูดคุยนะคะสอบถามกันง่ายมากๆเลยไปเรียนรู้กันได้ที่นั่นนะคะอย่างละเอียดค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีอย่าลืมกดติดตามแม่เปล่งล้านวิวให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะบ๊ายบาย
ไม่เจ็บหรือเปล่า กดไม่ทันได้ อันตรายนะ เดี๋ยวขึ้นมันก่อน